นามมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี 2567 รางวัลชมเชยอันดับที่ 2 หรือรางวัลที่ 5 คือควายหมายเลข 23 ครับ
หมายเลข 23 นะคะ ช้างมงคลค่ะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
สำหรับ รางวัลชมเชยอันดับที่ 1 หรืออันดับที่ 4 คือควายหมายเลข 21 ครับ
หมายเลข 21 ค่ะบิ๊กแคนนะคะ จากขอนแก่นค่ะ
รางวัลอันดับที่ 3 นะครับ ของวันนี้คือควายหมายเลข 4 ครับ
หมายเลข 4 นะคะ เพชรราชาค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
อ่า
เหลือ2ตัวเอามาข้างหน้าครับ
ดนตรีหน่อยไหมคะอาจารย์ ขอดนตรีเลยค่ะ
เอาควายออกมาอย่าเพิ่งกอดกันฮะแน่รักกันเหลือเกิน นะสุดหล่อทั้งคู่
หมายเลข 2 ตัวสุดท้ายนะครับคือหมายเลข 5 กับหมายเลข 9 นะครับหมายเลข
เอาห่างกันหน่อยฮะ 5 กับ
9 หมายเลข 5
9 ห่างกัน3เมตร
หมายเลข 5
ตั้มเอาควายห่างไป3เมตร หมายเลข9หมายเลข5หมายเลข5มาจากไหน
หมายเลข 5 นะคะ เจ้าพระจันทร์ฉายค่ะ มาจากหินด่านห้วยแถลงนครราชสีมาค่ะ
ลูกของตัวไหนนะ
เป็นลูกของตะวันฉายไร่ภูเขียวค่ะ ของเสียกั๊กค่ะ
อ๋อของเสียกั๊กตะวันฉาย
ค่ะ
หมายเลข 9 เหรอครับ
หมายเลข 9
หมายเลข 9 ค่ะ เจ้าโชคมั่นคงนะคะ ลูกของพ่อโชคมงคลนะคะ จากอำเภอเมืองโคราชเหมือนกันค่ะ
จะขอเสียงตบมือและโห่ของพี่น้องก่อนเพราะว่าเรานี่คือรุ่นแรก ใครคิดว่า วันนี้แชมป์จะอยู่ที่เบอร์5ขอเสียงปรบมือหน่อย เหมือนไม่มี FC เท่าไหร่เลยอะ
ยังเช้าอยู่ค่ะ อากาศเย็นไม่กล้าส่งเสียง
เมื่อกี้ไม่เห็นแจกแบงค์500ยังไม่เห็น <laughs> ใครคิดว่าวันนี้แชมป์จะอยู่ที่เบอร์9ครับ
หนาวเหมือนกันค่ะ
ยังเช้าอยู่ครับเช้าอยู่
หนาวเหมือนกัน
หนาว อยู่ อ่ะดนตรี เอาดังกว่าเมื่อวาน
Audio Jungle.
นี่คือควาย2ตัวที่มาจากโคราชทั้งคู่
ครับ
เบอร์5มาจากห้วยแถลง เบอร์9มาจากอำเภอเมือง และแชมป์ ได้แก่ควายมาจากอำเภอ
ห้วยแถลงครับผม
ห้วยแถลงนะคะ เป็นพระจันทร์ฉายค่ะ เป็นลูกของตะวันฉายเสียกักนะคะ จากห้วยแถลงนครราชสีมาค่ะ และตัว
ค่ะ
เอาให้กรรมการ
ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ คุณหมอ
ค่ะแล้วก็ลำดับที่2นะคะเจ้าโชคมงคลโชคมั่นคงนะคะจากอำเภอเมืองโคราชนะคะค่ะแล้วลำดับต่อไปนะคะท่านกรรมการนะคะก็จะให้รายละเอียดนะคะว่าแต่ละรุ่นหรือเกณฑ์การตัดสินที่พิจารณาในรุ่นนี้นะคะเรียนเชิญท่านกรรมการค่ะ
ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะน่าจะเป็นสนามนี้วันสุดท้ายนะ เป็นเพศผู้ทั้งหมดนะครับ ควายชุดนี้นะครับเข้ามาทั้งหมด22ตัวนะ23ตัว เพราะว่าตัวหลังนี่ผมนับไม่ทัน <laughs> นะครับก็ผ่านก็รอบมีแต่ตัวสวยๆนะครับลักษณะดีทั้งนั้นนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็มีมติให้เข้ารอบมาก็ตามที่ ได้ประกาศผลไปแล้วนะครับ สำหรับวัวควายเบอร์23นะครับที่จริงเขาจะเป็นโครงสร้างที่มีรูปร่าง ค่อนข้างจะดีความยาวความลึกได้นะครับ แต่ว่าเขาเวลานั่นหน่อยเขาจะยืนหลัง ยังไม่ตรงดีเท่าไหร่นะแล้วก็สามารถจะไปปรับปรุงด้วยการผสมพันธุ์หรือการจับการเดินนะครับกับผมก็วันนี้ก็เสียนิดเดียวนะแพ้ตัวหมายเลข21นิดเดียวนะครับครับผม ครับส่วนเบอร์21นะครับมาด้วย โครงร่าง ค่อนข้างเล็กอยู่แต่ว่ามาด้วยกล้ามเนื้อท้ายที่เด่นมากนะครับเด่นมากความลึกได้แต่พอมาด้านหน้าด้วยอาจจะเป็นอายุด้วยนะครับเขายังขึ้นยังไม่เต็มเท่ากับ หมายเลข5แล้วก็หมายเลข9นะครับวันนี้ก็ได้อันดับ4ไปนะครับครับสำหรับควายหมายเลข4นะครับอันนี้ก็มาเต็มนะครับมาเต็มดีมาก นะครับดูโครงร่างกลมกลืนนะครับดูผิวพรรณสะอาดนะครับ แต่เขามาด้านหน้า ต่ำกว่า2ตัว และนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับผมก็ได้อันดับ3ไปส่วน เบอร์5กับเบอร์9นะครับตามที่ทราบผลแล้วนะครับส่วน รูปร่างกล้ามเนื้อนะครับ ดูสูสี นะครับความยาวลำตัวความสูงนะครับก็กินกันอยู่นิดหน่อยแต่ ด้วยหมายเลข5เข้ามาใน ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อตั้งแต่หน้าถึงท้ายเนี่ยเขาสมบูรณ์ดีมากนะครับ ด้านหน้าจะ ตัวเบอร์หมายเลข9นี่เหลี่ยมอยู่นิดนึงแต่ว่าหมายเลข9เขาพอมาดูด้านหน้าการโชว์กล้ามเนื้อของด้านหัวไหล่ นะครับยังแพ้หมายเลข5อยู่นะครับก็วันนี้ก็เลยหมายเลข5ก็เลยอันดับ1ไปนะครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ยินดีกับทุกรางวัลด้วย